รวมตัวละครที่โคตรโหด โคตรเก่ง โคตรโกง จากนักเตะแข้งสายฟ้า เราจะพูดถึงตัวละครตัวนี้ก่อนสำหรับตัวละครอโฟดี้เทรุมินะครับก็เป็นตัวละครตัวหนึ่งที่อยู่ในทีมของทีมเซลสึนะในภาคแรกเลยที่ตัวเขาเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวออกมาต่อหน้าทุกคน แล้วตัวเขาเนี่ยก็ได้มาทำการดื่มน้ำเทพอควาโชว์ตอนแรกก็ไม่คิดว่ามีอะไรหรอกนะ คือหลังจากที่คิโดเนี่ยได้แพ้ทีมเซลสึมาเนี่ยตอนนั้นเนี่ยคิโดยังบอกเลยว่าทีมนี้มันโหดเกินไปอ่ะกูทำได้แค่นั่งดูพวกมันเล่นเฉยๆเองกูเนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้ด้วยทำได้แค่ดูทีมตัวเองเนี่ยแพ้ไป จากนั้นตัดมาหลาย ๆ ตอนอ่าช่วงที่ทีมไรมงเนี่ยเรียกได้ว่ากำลังฝึกซ้อมอยู่ในโรงเรียนของตัวเอง แล้วจู่ๆเนี่ยตัวอโฟดี้เนี่ยก็โผล่มาพร้อมกับรับท่าไม้ตายที่ยิงมา สอง มือแล้วก็สองข้างได้ด้วย <laughs> แล้วตอนนั้นทำให้ทุกคนแตกตื่นอย่างมากว่ากัปตันทีมเซลสึเนี่ยมาทีมไรมงทำไมมาทำอะไรกันมีเป้าหมายอะไรกันแน่ ตัวของอโฟดี้เนี่ยก็ได้มาขิงไปว่าพวกนายน่ะสละสิทธิ์ไปเถอะอย่ามาแข่งกับพวกฉันเลย ถือว่าเตือนแล้วนะ แต่ว่าพวกเอนโดเนี่ยก็ไม่สนใจแล้วก็ไม่ยอมแม่งด้วย คือมึงมาขิงงี้ได้ยังไงไอ้สัตว์มึงเก่งมาจากไหน เอาจริงโหดมากนะตัวอโฟดี้เนี่ยแล้วก็บวกกับว่าในตอนรอบชิงเนี่ยที่เขาเนี่ยได้ใช้ท่าไม้ตายเอ่อบัญญัติเทวะ หรือไม่ก็เวลาสวรรค์น่ะอันนี้โหดมากจริงขนาดยิงบัญญัติเทวะมาเนี่ยเอนโดน่ะใช้หัตถ์เทวะเซฟนะอัดเอนโดเนี่ยปลิวเข้าประตูไปไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งเลย แต่ว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็แพ้ทีมพระเอกอยู่ดี เพราะว่าพวกนี้เนี่ยมันเป็นพระเอกมันก็เลยไม่สามารถเอาชนะได้ <laughs> ในซีซั่นสองที่เป็นโรงเรียนเอเดียนเขาก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ ถึงแม้จะโผล่มาได้ไม่นานเนี่ยตัวเขาเนี่ยก็ทรงพลังมากๆนะ มีการยิงบัญญัติเทวะแบบเวอร์ชั่นใหม่ของเขาที่ไม่ได้ใช้พลังของน้ำเทพอควาอีกแล้ว คือถ้าเป็นตอนแรกเนี่ยคนก็กังขาแหละว่าอัลโฟดี้เนี่ยใช้น้ำเทพอควาเนี่ยมันก็คงไม่ได้โหดจริงหรอกแค่ใช้ไอเทมเพิ่มพลังเฉยๆอ่ะมันก็ดูไม่ได้โหดขนาดนั้น แล้วก็ช่วงที่เจอกับทีมเอ่ออะไรนะคาออสเนี่ยไอคาออสเคออสเนี่ยอยากจะเรียกไงก็เชิญ คือทำให้พวกคาออสเนี่ยเรียกได้ว่าจากตอนแรกนำอยู่ สิบศูนย์เนี่ยมีส่วนช่วยทำให้กลับมาไล่มาเป็น เจ็ดต่อสิบ ได้โหดมากนะอันนี้แต่ว่าตัวเขาเนี่ยก็โดนตัดบทไปเพราะว่าเดี๋ยวฟูบุคิเนี่ยมันจะกลับมาเฉิดฉายแล้วเขาก็เลยต้องรีบเจ็บแล้วก็รีบออกไปจากบทบาทในซีซั่นสอง <laughs> ก็ซีซั่นสามนี่ตัวเขาเนี่ยก็ยังโหดอยู่ดีนะ คือเรียกได้ว่า skill อะไรของเขาเนี่ยพัฒนามาถึงขั้นสุดเลย skill พลังนี่มันยังโหดมากนะ ขนาดเป็นอะไรนะ God Break อะซีซั่นสามอะที่เขาได้ใช้ใส่ทาจิบุไคเนี่ย อันนี้เนี่ยกากไปแล้วล่ะ <laughs> อาจอาจจะเซฟอะไรไม่ได้ <laughs> แต่ว่าถ้าเป็นเอนโดเนี่ยเอนโดนี่พอสูสีบ้างนะ แต่โดยรวมของตัวอโฟดี้เนี่ยเรียกได้ว่าโหดจริงๆนะสำหรับตัวละครตัวนี้นะฮะ